เพชร ศิษย์หลวงปู่สวงนี่นะ ครับ
แม่ทอง
ชื่อจริงนามสกุลอายุฮะ
อายุ 54
อืม
ทำงานเป็นพนักงานประจำวัดป่าพลานเพชร
ครับผม
มาหลายปีแล้ว
วัดที่วัดป่าพลานเพชรนะฮะมีอะไรที่เป็นจุดเด่นแล้วก็ เป็นสิ่งที่สักการะบูชาที่ชาวบ้านชอบที่สุดคืออะไรฮะ
คือเรามีองค์หลวงปู่สวง แล้วก็มี ปู่ศรีสุโธ
อืม
ที่ชาวบ้านเคารพบูชาแล้วมาขอ หวย
ครับ
ขอเลข
อืม
แล้วก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สวงที่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านมา
ครับ
ได้ใช้ตรงนี้
อืม
รักษาญาติโยมที่ปวดแข้งปวดขา
อืม
รักษาคนที่เจ็บป่วยคุณไสยมนต์ดำอะนะ
อืม
ให้หลวงพ่ออาบน้ำให้หลวงพ่อเพชรเราเนี่ย เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สวง
อืม ครับ
ตั้งแต่ท่านมีชีวิตอยู่ ตั้งแต่เป็นสามเณร
อื
ก็เลยที่นี่ก็เลยเป็น
ม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขาแถวนี้อ่ะ ไม่รู้ว่ากี่ภาคนอกเข้ามากัน ภาคเหนือภาคใต้ตะวันออก
ครับ
ทั้ง ต่างประเทศก็มา เพราะว่าเคารพหลวงพ่อ
อืม อ่าเดี๋ยวป้าพาไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หน่อยฮะอยู่ตรงไหน
ค่ะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างในเชิญค่ะ
ครับผมโอเคครับ
ปู่สวง9 ดอก ปู่ศรีสุโธ17 ดอก
ครับ จุดพร้อมกันเลยใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
บูชาหลวงปู่สวง9 ดอก
ค่ะ
เราเป็นหน้า
9 ดอก
มา
ถ้าแล้วก็บูชา องค์
บูชาพญานาคนาคราชนี่แหละ
ค่ะ
17 ดอก
17 ดอก มีคนเคยมาขอพรเราแบบประสบความสำเร็จอย่างที่
มี
ตั้งใจไว้ไหมคะ
มีค่ะ มีเยอะมากเลย
อ๋อ
เพราะว่าทุกคนมาก็ขอได้ก็เลย บางคนก็เอาผลไม้เอาอะไรมาเต็มนี่แหละ มาแก้บนมาแก้อะไรไว้ คือใครจะสอบหรืออะไรอย่างนี้ จะให้ติด ข้าราชการหรือครูอะไรอย่างนี้ก็ต้องมา ขอ กับหลวงปู่แล้วก็ปู่ศรีสุโธก็ สำเร็จกลับมาก็ได้มา บูชาดอกไม้ธูปเทียนที่ท่านที่เขาได้บนบานเอาไว้
อืม ค่ะเดี๋ยวคุณป้าพาเข้าไปชม
ค่ะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่สวงกันดีกว่า นี่เข้ามาแล้วนะคะ
มาแล้วอันนี้คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สวงที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ ได้นำบ่อน้ำนี้ขึ้นมารักษาญาติโยม
ในบ่อน้ำนี่ลึกไหมคะคุณ
ลึกค่ะ ท่วมหัวเลยไม่รู้กี่เมตร
ท่วมหัวเลยไม่รู้กี่เมตรเคยมีคน ไปพิสูจน์ลงไปพิสูจน์ไหมคะ บ่อน้ำแห่งนี้
ไม่กล้าลง
ไม่กล้าลงเคยน้ำเคย
เพราะว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ก็เลยไม่มีใครกล้าลง
อ๋อ
ได้แต่เอาไม้ ยังดู ว่าบ่อน้ำนี้ลึกขนาดไหน
อืม
แต่น้ำนี้ไม่เคยแห้งไม่เคยเหือดเต็มตลอดขึ้นมาเต็มตลอด
เต็ม ว้าว
ใช่
เขาเรียกอะไรหัวองค์พญานาคแล้วก็จะยาวเลื้อย
จ้ะ ลอดถ้ำ
รอบถ้ำแล้วก็ หางของ พญานาคก็จะมาสิ้นสุดอยู่ที่บ่อน้ำ
ค่ะ
โอ้
วันนั้น มาขอ จากหลวงปู่สวงนี่แหละ ถูกใต้ดินล่างบน
รัฐบาลไทยเหรอคะ
จ้ะ
โอ้โหงวดไหนคะ
งวดที่แล้วมาเนี่ย
งวดที่ผ่านมา
จ้ะงวดที่ผ่านมา
สามตัวสองตัวนะ
สองตัวค่ะหาลอตเตอรี่ไม่ได้
โอ้ย
ถ้าหาได้โอ้โหได้เยอะ
ยังไง ประจุดมาขอปู่นี่คือจุดธูปหรือว่าปู่มาเข้าฝันหรือไงคะ
จุดธูปค่ะจุดธูปจุดธูปที่ตรงหน้าที่มีพวงมาลัยนั่นแหละ
อ๋อ
บูชา20 บาทก็มาจุดจุดทีนี้เลขธูปจุดสามคนเลขธูปนั้นก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
เลขเหมือนกัน542
จำได้มั่นใจเลย
จำได้มั่นใจเลย ทั้งสามคนก็542
โอ้
อืม
เราต้องลองบ้างแล้วล่ะ
เข้า ก็ลองไม่ต้องลองเลยค่ะจุดเลย
จุดเลย
ใช่
โอเค
จะได้โชคกลับบ้าน
ใช่เดี๋ยวเรา
ใช่
มาจุดธูป หลวงปู่สวงกันนะคะเดี๋ยว เราเอาธูปกันก่อน
มีธูป เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงของหลวงปู่สวงที่ทางวัดเรามีให้บูชา
กราบนมัสการครูดร.วัชระชยาภินันท์ ประธานสงฆ์ เจ้าอาวาสวัดป่าพระลานเพชร
ข้างในเขา ทำอะไรเหรอคะ
ข้างในนั้นคือห้อง
นมัสการหลวงตาหลวงพี่
ออฟฟิศต้อนรับแขกที่มาดูดวง
เจริญสุขสวัสดีแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาเจริญธรรม
อ๋อดูดวงด้วยหลวงพ่อจะ เขาเรียกอะไร
ช่วงนี้เป็นช่วงทำวัดเย็นประจำวัน
เขาเรียกอะไรแล้วแบบจะใช้คำศัพท์ไม่ถูกแบบว่า
กราบพระรัตนตรัย
ท่านจะเก่งในเรื่องทางด้านใดดีกว่า
กราบ
หลวงพ่อใช่ไหมเรียกหลวงพ่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เก่งทางด้านที่ช่วยคนแบบ เราไม่นึกไม่ฝันว่า ในยุคนี้ในอะไรนี้จะมีคนใส่มนต์ดำเนาะ ที่นี่มันมีหลวงพ่อก็รักษา
โย โส ภะคะวา
อืม นี่
อะระหัง
ยังคนไข้คือกลับเข้ากุฏไปหมดเลยตอนนี้นะตอนเย็น
สัมมา สัม พุทโธ สวากขา
ถ้ามาตอนเช้านี่ก็จะรักษาตามเนี้ยตาม
โต เย นะภะคะวตา
ที่มีไอ้นี่อยู่อ่ะ
ธัมโม
มี
จะมีที่นอนมีอะไรให้คน
สุ ปฏิปันโน
ตรงนู้น
จากคนป่วยรักษา
ย สสะ ภะคะ วะโต
หนูเคยมาครั้งหนึ่งมาครั้งแรกเลย เคยช่วงที่กำลังสร้างโบสถ์
ยัง
ก็จะเห็นคนป่วยที่เขามารักษา จะนอนอยู่ทางโน้น
จ้ะ
แต่ว่าแบบหายจริงอะไรจริงเลย
เมหิสกาเรหิยะ
ใครบูชาก็20 บาทแค่นั้น ก็แล้วแต่โชคของใครก็อธิษฐานจิตก็หยิบเลย แล้วก็เอาไปจุดตรงหน้านี่แหละค่ะ
บูชาธูปของหลวงปู่หลวงปู่สวง บูชาธูปละ20 บาท
จ้า
มาอย่าปิดจัดสักดอกสิแป๊บหนึ่งนะคะ
ไปในการเดินทางไปทำงาน
วาจายะอภิกายิ
จับเลยจับเลยจับเลย
เสี่ยงดวง
ปุปภาคณมการันเจวะ
ชึบ นี้ก็กัน
ยังกโรมะเส
จุดธูปบอกท่านโอเคค่ะ
จุดอัน ไม่จุดด้วยเหรอ
จะจุดมัดหนึ่งมัดหนึ่ง <laughs> มัดหนึ่งกอดกับธูปนะคะ ขอบคุณค่ะ
สัมพุทธัสสะ
ให้คุณแม่จุดให้จุดให้
ตัสสะภะคะวะ
ตอนนี้กำลังจุดธูปเสี่ยงโชคกับหลวงปู่
อภุคโต
ขอเลขนี้เป็นเลขท้าย เลขท้ายสองตัวหรือสามตัว
สัมมาสัม
ขอให้ก็ใกล้จะวันที่ 1แล้วเนาะ
ใช่
วันที่ทุกคนรอคอย โชคลาภนะคะ ก็ขอให้หลวงปู่นะคะ ช่วยดลบันดาลให้คนที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ได้ถูกเลขหลวงปู่จะได้มีปัจจัยร่วมทำบุญถวายวัดนะคะ
ได้นำปัจจัยมาสร้างโบสถ์สร้างบุญบารมีกับหลวงปู่ ขอธูปนี้เป็นธูปเสี่ยงโชค เลขท้ายสองตัวหรือสามตัวก็ได้
พุทธวารหัน
อันนี้กำลังจุดนะคะ
ตาทิคุณาภิ
ติดแล้วมั้ง
สุทธาภิญาณกรุณาหิสมาคตโตโอเทสิโยสุชนะตาสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมังปฐมานะหังพุทธัสสะหัสสมิทาโสวะพุทโธเมสาสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิตังวันทันโต
อันนี้เป็น ธูปของเรานะคะ ที่เราจุด หนูจะบอกว่าการที่เรามากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ธูปที่เราจุดนะคะ ไฟธูปไม่ดับแบบนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นนะ เป็นลางดีนะคะ เป็นลางดี เพราะว่าปิ่นปัดไฟให้ดับแล้วไม่ดับ แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แถวนี้เขารับรู้ รับรู้ว่าเราตั้งใจมากราบท่าน มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนะคะ ดูตอนนี้นะคะ ไฟยังไม่ดับนะคะ ทุกคน และนี่นะคะ คือเลขที่ปิ่นจุดนะ นี่ ตัวแรกนะคะ ใครเห็นเป็นเลขอะไรนะคะ ก็แล้วแต่สายตาของแต่ละคน แล้วแต่ดวงนะคะ แล้วแต่ลองดูกันเองนะคะ ว่าอีกสองตัวจะออกเป็นเลขอะไรนะคะ
Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ
ตอนนี้เราได้เลขธูปเรียบร้อยแล้วนะคะ เลขที่ได้ก็คือ 746 ชัดเจนเลยอะ เอาไปจับคู่ เอาไปแปลตัวเลขเองได้นะคะ อย่าง 7 ไม่ชัดก็อาจจะออกเป็น 1 4 ไม่ชัดเจนก็อาจจะออกเป็น 0 ก็ได้นะคะ แต่ 6 เนี่ยแน่ๆ เลย ชัดเจนมาก แต่ก็ระวังเลยนะคะ 6 กับ 9 โอ้โห อันตรายมาก 6 กับ 9 คือตัวเดียวกันเลย มันต้องกั้นไว้จริงๆ เห็นหลายคนกระซิบปิ่นมาเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ว่างวดนี้ให้ระวัง 4664 4664 นะ กันไว้นะคะ จริงด้วย จุดธูปก็ได้ 746 นะ อันนี้อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใครชอบก็สามารถตามได้ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะทุกคนนะคะ ฝากเอาไว้เป็นแนวทางสำหรับคนที่ชอบตามแนวทาง ตามเลขชอบเสี่ยงทายนะคะ สำหรับงวดวันที่ 1 กันยายนนี้นะคะ ฝากธูปหลวงปู่สวง วัดพรานเพชร จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ชื่อแม่ทอง
อ๋อ คุณแม่ทองเนาะ
ประจำวัดป่าพระลานเพชร
ครับผม เลขในเสานี้เป็นเลขอะไรยังไงฮะ
อันนี้เลขในเสานี่คือการขึ้นว่าวของหลวงปู่ คือมีญาติโยมที่มาขึ้นว่าวขอโชคขอลาภกับหลวงปู่ คือเลขอันนี้เป็นเลขปัจจัยที่เขาจะขึ้นว่าว ญาติโยมที่ใส่ขันขึ้นว่าวให้กับหลวงปู่ ก็เลยได้ปัจจัย เลขตัวนี้ค่ะ เลขข้างบนคือืเลขฝาเอ็มร้อยที่ญาติโยมเอามาถวายหลวงปู่
อ ม ครับผม
เลขในฝาเอ็มจ้ะฝาเอ็ม150
ฝา M100
เลขข้างล่างนะฮะ
เรา
อ๋อ
ข้างล่างคือเลขขึ้นเบ้า
เลขไหนที่เขาว่าสวยที่สุดป้า
เลขสวยที่สุดเหรอคะ
ครับผมที่เขาว่า เน้นๆน่ะคนไหนตัวไหนฮะ
เน้นๆ
ครับ
3783
783
783 3ตัว
783
อืม
เน้นๆเลย